ดูมาข้างล่างไม่ยอมขึ้น อะไรอยู่บนบ้านเนี่ยเล่นในบ้าน แกล้งหมามีเหรอ แกล้งหมามีเหรอ ฮะขึ้นสิเออ ฮะเพนกวินน้อย เพนกวินน้อย เพนกวินน้อยมีหางด้วยนี่ ว้าย <laughs> อย่าแกล้งหมามีเหรอ ฮึบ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  บอกให้ขึ้นไงลูก
No,
อยู่อีกไกลอยู่อีกไกลแล้วก็ไม่ขึ้น โอ้ ใบไม้เยอะเหรอ ฮะใบไม้เยอะเหรอครับ ไม่มีใครมาทำความสะอาดเลยใช่ไหมไม่กวาดใบไม้เลยใช่ไหม
No, get the
โอ้จุกเอะ <laughs> สกปรกใช่ไหม มันรก มันมันรก รกแต่ไม่ได้สกปรกแต่รก ขึ้นไป
No,
ยาอัฟลวิชไหมเส้นเหีย อันนี้ที่ทิ้งขยะนะคะ ทิ้งขยะ